คือทิ้งไปเลยนะ ห่อใหม่นะคะ เดี๋ยวเวลาทอดแล้วจะไม่อร่อยสำหรับแผ่นแตกนะคะ น้ำมันจะอมข้างในแล้วผักที่มันแตกออกมาไปทอดแล้วมันก็จะทานแบบ กรอบๆมันไม่เต็มคำนะคะสำหรับ ในความที่แอนทำนะ แบบนี้คือทอดกรอบทอดแล้วก็จะกรอบทุกคนห่อกุ้งห่อปลาห่อผักห่อได้หมดเลย เป็นแบบทอดกรอบนะคะ แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือทานสดทุกคนอันนี้เป็นอย่างกรอบนะ เวลาซื้อดูดีๆนะคะ ทุกคนจ๋าคลิปนี้จะยาวนิดนึงทุกคนแอนอยากแล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือทานสดทุกคนอันนี้เป็นอย่างกรอบนะ เวลาซื้อดูดีๆนะคะ ทุกคนจ๋าคลิปนี้จะยาวนิดนึงทุกคนแอนอยากกินก็อร่อยทำขายก็ได้นะคะ อันนี้แอนมีออเดอร์นะคะ เพื่อนที่ร้านชอบอาหารไทยมากๆทุกคน เสร็จแล้วก็บอกว่ามันหนึบหนึบนุ่มนะคะนะเป็นวุ้นเส้นธรรมดาเลย 5 นาทีพอสำหรับเส้นนะคะ เพราะว่าเราจะให้มันเป็นแบบหนึบหนึบเวลาเราทานนะคะ ทอดกรอบอารมณ์ประมาณนั้นทุกคน ทำ เวลากัดไปก็จะเต็มคำทุกคน ไส้ผักแน่นๆเลยนะคะ แอนจะห่อแน่นนิดนึงทุกคน ถ้าห่อหลวมเดี๋ยวเวลาอร่อยจ้า อร่อยจ้า ถ้ามีหนึ่งคนสั่งสองคนสั่ง เพื่อนอีกคนที่เขาสั่งเขาจะรับออเดอร์มาให้เสร็จสรรพเลยทุกคน ในความเป็นไทยไปทอดแล้วมันก็จะทานแบบ กรอบๆมันไม่เต็มคำนะคะ สำหรับ ในความที่แอนทำนะผักมันต้องยุบ ข้างในมันต้องสุกไปอีกนะคะ แต่ก็สุกมาแล้วแหละผักยังคงกรอบอยู่นะคะ เส้นจะมีความอร่อยทุกคนสีน้ำตาลเข้ม ทานกับน้ำจิ้มไก่ทุกคน น้ำจิ้มไก่แอนไม่ได้ทำเองนะคะ มันมีแบบสำเร็จทุกคนแม่ครัวยุ เวลากัดไปก็จะเต็มคำทุกคน ไส้ผักแน่นๆเลยนะคะ แอนจะห่อแน่นนิดนึงทุกคน ถ้าห่อหลวมเดี๋ยวเวลาคล้ายๆเจทุกคนแบบว่าคลาสสิกดั้งเดิมเลยทานผักนะคะ ห่อไปประมาณนี้ใส่ผักแค่หยิบมือทุกคนใส่นะคะปอเปี๊ยะเนาะจะได้ชมแล้วจะได้ทำได้เลย ชมแล้วฝึกอาชีพได้เลยทุกคน เป็นอาหารกินเล่นนะคะ ใครจะใส่หมูบดใส่ไก่บดใส่เนื้อสัตว์ใส่กุ้งใส่ลงไปได้เลยทุกคน แต่อันนี้แอนทำแบบ คล้ายๆเจนะคะ มีกระเทียมผงแล้วก็ เกลือนะคะแอนใช้เกลือสีชมพูทุกคนแค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะแต่อย่าให้เสียของทุกคนประมาณนั้นเลยทำเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ทอดกรอบๆทอดให้เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยค่ะทุกคนจ๋า พริกไทยเกลือแล้วก็ผงกระเทียมแค่นั้นเลยจ้าอันนี้เป็นไข่แดงทุกคนเอาไว้แต้มแป้งนะคะเวลาเสร็จนะคะใครจะใส่หมูบดใส่ไก่บดใส่เนื้อสัตว์ใส่กุ้งใส่ลงไปได้เลยทุกคนแต่อันนี้แอนทำแบบ คล้ายๆเจนะคะใครจะใส่หมูบดใส่ไก่บดใส่เนื้อสัตว์ใส่กุ้งใส่ลงไปได้เลยทุกคนแต่อันนี้แอนทำแบบ คล้ายๆเจนะคะวันนี้แอนต้องห่อเยอะเลยนะคะเพราะว่าออเดอร์เยอะพอสมควรห่อประมาณ150ตัวนะคะ150ตัวมีกระเทียมผงแล้วก็ เกลือนะคะแอนใช้เกลือสีชมพูทุกคนแค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะแตกคือทิ้งไปเลยนะห่อใหม่นะคะเดี๋ยวเวลาทอดแล้วจะไม่อร่อยสำหรับแผ่นแตกนะคะน้ำมันจะอมข้างในแล้วผักที่มันแตกออกมาสร้างงานสร้างอาชีพทุกคนใครอยากมีอาชีพหลังไมค์มาได้เลยนะคะแอนแนะนำให้นะคะแอนแนะนำให้ หอมหวานทานกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะคะทุกคนผักมีความกรอบมีความหวานของผักจะมีความหนึบหนึบของเส้นเพราะว่าเส้นเราไม่คนลงน้ำร้อนแล้วก็ขึ้นมาแช่น้ำเย็นเลยนะคะแครอทกะหล่ำปีแล้วก็ซาลารี่นะคะทุกคนจ๋าแค่นั้นเลยห่อแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนต้องนับด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าบางแผ่นมันแตกก็จะไม่เอาเลยนะทุกคนถ้าแผ่นไหนแตกผักแค่หยิบมือแอนจะห่อแน่นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเวลาทอดแล้วผักจะยุบผักจะยุบแล้วจะได้ทานแบบ เต็มถ้าเพื่อนแบบชอบกรอบๆก็ทำแบบไส้หลวมๆก็ได้แต่แอนจะพันแน่นนะคะจะพันแน่นนิดนึงให้แบบผักเน้นๆนิดนึงเพราะว่าตอนทอดนึกถึงว่าทานกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะคะทุกคนผักมีความกรอบมีความหวานของผักจะมีความหนึบๆของเส้นเพราะว่าเส้นเราไม่นะคะปอเปี๊ยะเนาะจะได้ชมแล้วจะได้ทำได้เลยชมแล้วฝึกอาชีพได้เลยทุกคน เป็นอาหารกินเล่นได้ ทำสุกนะคะแค่แช่น้ำร้อนเฉยๆเส้นยังมีความแบบแข็งๆอยู่ทุกคนเดี๋ยวเวลาไปทอดแล้วเส้นจะทุกคนจ๋าหั่นให้บางเลยแอนไม่มีมีดนะแอนใช้มีดปอกผลไม้ธรรมดา หั่นทุกอย่างแล้วก็เอาไปลวกน้ำร้อนแค่ 1 นาทีรู้จัก เสร็จแล้วแอนทำได้หลายอย่างทุกคนหลายเมนู แต่ว่าก็ standard นะคะ วันนี้มีออเดอร์เกือบ 20 เลยนะคะ หนึบหนึบนุ่มนะคะนะ เป็นวุ้นเส้นธรรมดาเลย ทานกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะคะ ทุกคน ผักมีความกรอบ มีความหวานของผัก จะมีความหนึบหนึบของเส้น เพราะว่าเส้นเราไม่ใหม่อะไร อะไรที่อร่อยแล้วก็คงความอร่อยไว้อย่างนั้นนะคะ เป็นประมาณนี้ทุกคนปอเปี๊ยะทอดนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคนแช่น้ำร้อนแล้วก็เอาขึ้นสัก 20 นาทีพอนะคะ10คล้ายๆเจทุกคนแบบว่าคลาสสิกดั้งเดิมเลยทานผักนะคะ ห่อไปประมาณนี้ใส่ผักแค่หยิบมือทุกคน ใส่ถ้าเพื่อนแบบชอบกรอบๆก็ทำแบบไส้หลวมๆก็ได้ แต่แอนจะพันแน่นนะคะ จะพันแน่นนิดนึง ให้แบบผักเน้นๆนิดนึง เพราะว่าตอนทอดนึกถึงว่าจะให้เห็นตอนที่แอนม้วนตอนที่แอน พันโลนะ ที่แม่ครัวมันเข้าสายเลือดทุกคนมันเป็นความสุขทำด้วยรอยยิ้มนะคะ ทุกคนไม่ซื้อไม่หา แต่ก็ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราจะใส่ก่อนที่เราผสมเครื่องทุกคน เสร็จแล้วก็มาผสมเครื่องปรุงค่ะ มีพริกไทยคือทิ้งไปเลยนะห่อใหม่นะคะ เดี๋ยวเวลาทอดแล้วจะไม่อร่อยสำหรับแผ่นแตกนะคะ น้ำมันจะอมข้างในแล้วผักที่มันแตกออกมาทำทานด้วยทำแจกด้วยทำให้เพื่อนบ้านด้วย ก็บริการกันไปทุกคน มันเป็นความสุขของอาชีพแม่ครัวสีน้ำตาลเข้ม ทานกับน้ำจิ้มไก่ทุกคน น้ำจิ้มไก่แอนไม่ได้ทำเองนะคะ มันมีแบบสำเร็จทุกคนแม่ครัวยุนะคะ ใครจะใส่หมูบดใส่ไก่บดใส่เนื้อสัตว์ใส่กุ้งใส่ลงไปได้เลยทุกคน แต่อันนี้แอนทำแบบ คล้ายๆเจนะคะ หน้าไม่ว่าแต่อย่าให้เสียเงิน <laughs> เสียหน้าไม่ว่าหนึบหนึบนุ่มนะคะนะ เป็นวุ้นเส้นธรรมดาเลย มีกระเทียมผงแล้วก็ เกลือนะคะ แอนใช้เกลือสีชมพูทุกคนแค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะนะคะ ใครจะใส่หมูบดใส่ไก่บดใส่เนื้อสัตว์ใส่กุ้งใส่ลงไปได้เลยทุกคน แต่อันนี้แอนทำแบบ คล้ายๆเจนะคะ เม็ดเต็มหน่วยเต็มคำทุกคนเวลาผักยุบแล้วแป้งก็จะกรอบนะคะทุกคนลงน้ำร้อนแล้วก็ขึ้นมาแช่น้ำเย็นเลยนะคะ แครอทกะหล่ำปี แล้วก็ซาลารี่นะคะ ทุกคนจ๋าแค่นั้นเลยผักมันต้องยุบ ข้างในมันต้องสุกไปอีกนะคะ แต่ก็สุกมาแล้วแหละผักยังคงกรอบอยู่นะคะ เส้นจะมีความอร่อยทุกคนทานที่ไหนไม่เหมือนฝีมือของคุณ ถ้าวันไหนทำเอามาส่งได้เลยนะคะ เพื่อนแบบว่า ประมาณนั้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนแบบชอบกรอบๆก็ทำแบบไส้หลวมๆก็ได้ แต่แอนจะพันแน่นนะคะ จะพันแน่นนิดนึง ให้แบบผักเน้นๆนิดนึง เพราะว่าตอนทอดนึกถึงว่ามีกระเทียมผงแล้วก็ เกลือนะคะ แอนใช้เกลือสีชมพูทุกคนแค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะเลยนะคะ ส่วนวุ้นเส้นแช่น้ำร้อนแล้วก็เอามาพักไว้มีกระเทียมผงแล้วก็ เกลือนะคะ แอนใช้เกลือสีชมพูทุกคนแค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะแตกคือทิ้งไปเลยนะห่อใหม่นะคะ เดี๋ยวเวลาทอดแล้วจะไม่อร่อยสำหรับแผ่นแตกนะคะ น้ำมันจะอมข้างในแล้วผักที่มันแตกออกมา สวัสดีค่ะ เมนูนี้ใครทำก็อร่อยโด่งดังในต่างแดนนะคะ ต่างแดนคือโด่งดังมากๆ รู้จัก เสร็จแล้วแอนทำได้หลายอย่างทุกคนหลายเม